สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวีช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจต่อแอดมินนะครับจะได้หาเรื่องต่างๆมา พูดมาคุยให้กับ FC ได้ฟังกันวันนี้ เข้าตรงประเด็นเลยนะครับผมได้คนที่เคยสมัครสวที่กำลังโด่งดังอยู่ตอนนี้มานั่งข้างๆด้วยอดีตนะครับผู้อำนวยการเขตนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า เคยเป็นผู้สมัคร นะฮะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมาแล้วด้วยนะครับ ไม่ต้องอารัมพหมดบ้างนะครับ <laughs> นะพบกับท่านเลยสวัสดีครับอาจารย์ครับ
เข้าเรื่อง <coughs> เข้าเรื่องเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ประยูรประคองวง
ครอง
เรื่องของยศ
ครองยศครองยศ
มันคนละคนนะ
<laughs> เออ
นะฮะ อาจารย์ เข้าเรื่องเลยตอนนี้ก็เรื่องกำลังดัง
ครับ เรื่องสว
เรื่องสว
อืม
การที่มีสว กลุ่มหนึ่งไป
ครับ
ร้อง เขาเรียกว่าจริยธรรม ท่าน
ทวี
พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง
เอกทวี ครับ
อาจารย์มีความคิดเห็นยังไงบ้าง
พวกนี้เนี่ยจริงๆนะ
ครับ
ถ้าเป็นคนพวกนี้ที่สวรับกันนะ
ครับ
ผมอยู่เฉยๆดีกว่า
เออ
ผมไม่ดิ้นแบบนี้เลย
เออ
คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องคนที่ไปติดตามมากหรอก
อืม
ติดตามธรรมดานี่แหละ
ครับ
ก็รู้ว่าที่ไปที่มาเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสุจริตโปร่งใสเที่ยงธรรม
ฮะ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการได้สวตรงปกนะ
อืม
แล้วที่สำคัญกกต.ก็แทบจะบอกว่าวางเฉย
อืม
เหมือนไม่มีจิตวิญญาณคุณพี่หนุ่มนะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ย พวกที่ได้เป็นสวขนาดนี้นะมัน 100% 1000% ว่าขบวนการได้มาเนี่ยไม่สุจริตโปร่งใสไม่เป็นไปตามกฎหมาย
ครับ อืม
และที่สำคัญ บางคนก็ไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญการเฉพาะด้าน
ไม่เขาก็จะจัดประเภทไว้นะฮะ
ใช่ครับ
มาสายนู้นสายนี่ละสาย
มี 20กลุ่มอาชีพ
โอ้ครับ
ตั้งแต่กลุ่มหนึ่งก็ไปถึงกลุ่ม20
ครับ
อย่างตัวเตอร์ประยุทธ์เองก็ลงกลุ่ม3การศึกษา
นะ การศึกษา
กลุ่ม1บริหารราชการเป็นหนึ่งกลุ่ม2นิติกรเนี้ยกลุ่ม 5ชาวนาอย่างเงี้ย
ครับ อืม
นะกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มสตรีอะไรเงี้ย
มีข้ามไหม มีข้ามแบบว่า สายอาชีพนี้นะมันมีข้ามสมมติว่าเป็นนักข่าวข้ามไป
มันมีแต่ว่า
อีกสายหนึ่ง
ไม่เหมาะไม่ควรที่จะสมัครแต่ว่าการตรวจสอบคุณสมบัติเบื้องต้นเนี่ยซึ่งก็อยู่ในความรับผิดชอบของกกต.อีกนั่นแหละ
อืม เออ ครับ เออ
เขาก็บอกว่าเฮ้ยปล่อยไปได้ยังไง
ครับ
บางคนนี่เห็นไหมที่สวคนหนึ่ง
ฮะ
ได้คะแนนสูงสุดระดับประเทศ70คะแนนนะ
เออฮะ
ไปสัมภาษณ์ออกรายการหนึ่งอาอาเลย
ครับ
เด้อเด้อด้าด้าเลยว่าเฮ้ยเขาบอกว่ามึงเป็นสวมาได้ไง
เออ ได้พูดง่ายๆได้เยอะเกินคาดหรือเปล่า
เกินคาดแต่ว่า มันไม่ตรงปกนะครับ
ครับ
ไม่รู้ได้ศาสตราจารย์มาจริงไหมไม่รู้ได้ด็อกเตอร์มาจริงไหม
อือฮึ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอยิ่งมาตอนหลังนะพอมาเป็นสวแล้วนะ
ครับ
เวลาลงคะแนนนะไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายไม่ว่าจะลงมติเฮไหนเฮนั่นน่ะพี่หนุ่ม
ฮะ เออ
มันไม่ใช่แบบว่าใช้ดุลพินิจแบบคนที่มีเขาเรียกว่ามีวุฒิภาวะ
ครับ
คือสวเนี่ยเป็นสภาสูงนะ
ใช่ครับ
มีหน้าที่นะในการออกการกรองกฎหมายมีในหน้าที่ในการตรวจสอบการบริหารการแผ่นดิน
ครับ ครับ
และที่สำคัญอะไรรู้ไหมมีหน้าที่ในการแต่งตั้งองค์กรอิสระ
อืม
อย่างเช่นรู้จักแค่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
รู้จักครับ
ที่ทำให้นายกตกเก้าอี้มาแล้วนะ
อ่า ครับ
มี
ถอดถอน ถอดถอนปปชก็ได้นะ
มีทั้งมีกกต.มีปปช.
ครับ
มีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีผู้ตรวจการแผ่นดิน
อือฮึ ครับ
ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินและก็คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ครับ
องค์กรอิสระ6องค์กรนี้นะ
ครับซึ่ง
สำคัญนั้นเลย
ต้องบอกว่าซึ่งให้คุณให้โทษ
ถูกต้อง
ต่อผู้บริหารได้
แล้วบางที ชี้เป็นชี้ตายของประเทศเลย
ครับ
อย่างเป็นนายกอย่างนายกเศรษฐาเป็นนายกอยู่ดีๆเนี่ย
อืม
นะครับแล้วก็9คนเนี่ยนะ
ครับ
คะแนนเกินกึ่งหนึ่งไปปุ๊บเอาละอยู่ตกเฉยเลย
อืม
ถ้าแบบนี้บ้านเมืองเราก็ชิบหายเลย
ครับ
ดังนั้นเขาถึงบอกว่าถ้าองค์กรอิสระตัวนี้ก็สวเป็นคนเลือก
อืม
แล้วรอบนี้ทราบว่าไอ้องค์กรอิสระนะบางคนก็เริ่มหมดอายุที่ต้องเลือกใหม่
ครับ
แล้วต้องให้คนกลุ่มนี้ ที่เหมือนกระดำกระด่างเหมือนกับสีเทาสีดำมา
ครับก็พูดง่าย ก่อนจะเข้ามาเนี่ยไม่รู้ว่าลุยน้ำลุยโคลนมาสกปรกมาหรือเปล่านะฮะเราก็ยังไม่ฟันธงนะอาจารย์นะอย่างนี้เนาะ
คือถ้า ผู้ที่ไปร้องนะ
ครับ
อย่างตอนนี้เขาบอกว่าพวกสวสำรอง
ครับ
ที่นำโดยพลตำรวจโทคำรบนะ
ครับ
แล้วก็ไปร้อง DSI
อือฮึ
แล้วผมก็เชื่อมั่นนะในรัฐมนตรีทวีสอดส่อง
ครับ
คนนี้ตั้งแต่เป็นตำรวจก็เป็นตำรวจมือดีเป็นรัฐมนตรีมาในกระทรวงนะครับได้รับตำแหน่งนี้ก็เป็นรัฐมนตรีน้ำดี
อือฮึ ครับ
แล้วเวลาเขาให้เหตุผลอธิบายโชะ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 เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นผมว่าสวที่กำลัง ที่จะไปเขาเรียกว่าย้อนกลับเขาอะ
เหมือน เหมือนตอนเนี้ยเหมือนไส้เดือนถูกน้ำร้อนอยู่ตอนเนี้ย
ผมจะพูดอย่างนี้แหละ ผมนึกไม่ออก
ครับ
อย่างที่พี่หนุ่มพูดนั่นแหละจะพูดประโยคนี้แหละ
เออ ครับ
ดังนั้นเนี่ยทั้งบทบาทหน้าที่สำคัญและที่สำคัญคนเหล่านี้นะเขาใช้อธิปไตยแทนพวกเรา
เออ
อธิปไตยแทนปวงชนชาวไทยมีอยู่3อธิปไตย นิติบัญญัติบริหารตุลาการ
ครับ ครับ
ตุลาการก็ทางศาลใช่ไหมครับบริหารทางคณะรัฐมนตรีนิติบัญญัติก็ทางสวสสนี่แหละ
ครับ
เวลาสวกับสสมารวมกันเขาเรียกว่า
ฮะ
รัฐสภา
ฮะ
แล้วบุคคลเหล่านี้สำคัญไหมเป็นสภาสูงเลยนะ
เออ
แล้วไปนี่แบบกระลือกระลาดไปเนาะบ้านเฮาเลยเขาเรียกเนาะ
เออ คือตอนนี้มันมีกระแสบอกว่าใครจะถึงเส้นชัยก่อนกัน
อ๋อ
อาจารย์
และ
คือหนึ่ง
ระหว่าง
พวกสวพวกนี้ไปร้องนะครับร้องยังไงก็ได้ครับที่จะให้รัฐมนตรีหรือจะให้คณะรัฐบาลชุดนี้
ครับ
นะครับจบก่อนนะครับนี่คือกระแสนะอีกกลุ่มหนึ่งก็ที่บอกว่าอยากเห็นความ ขาวสะอาด การต่อสู้ครั้งนี้นะครับเขาก็อยากเห็นว่า DSI หรือคณะรัฐมนตรีชุดนี้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ DSI เนี่ยนะ
ครับ
ทำงานให้มันลุล่วงไปว่าการสอบสวนการทำงานตรวจสอบสวที่ได้มาเนี่ยฮะ ตอนนี้เขายังวัดกันอยู่เลยนะ
คืองี้พี่หนุ่มก่อนที่จะ DSI จะรับเป็นคดีพิเศษเนี่ยนะ
ครับอือฮึ
มันผ่านคณะกรรมการคดีพิเศษที่มีท่านรองนายกภูมิธรรมเป็นประธาน
ฮะ ครับ
เขามีการประชุมกันอยู่2 รอบ
อือฮึ
ใช่ไหมครับแล้วคณะกรรมการ22 คนเนี่ยไปดูรายชื่อกรรมการเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับ
ครับ
เป็นปลัดกระทรวงเป็นหัวหน้าหน่วยงานมาจากอัยการสูงสุด
ฮะ
ดังนั้นเนี่ยเวลาเขาจะตัดสินใจพิจารณานะ
ฮะ
เลขาคณะกรรมการนี้ซึ่งคืออธิบดี DSI
ครับ
เขาก็นำเสนอนะครับหลักการเหตุผลองค์ประกอบพยานเอกสารพยานบุคคลพยานแวดล้อมไปประชุมกันที่อยุธยาที่ปทุมธานีที่นครนายกแล้วก็ที่สำคัญนะโพยนะ
<laughs> ครับ ฮะ ฮะ
อาจารย์ลอยก็บอกว่ามันเขาเรียกว่าเป็นล้านๆที่เขาจะถ้ามันไม่มีเขียนแบบนี้ออกมานะ
ครับ
มันไม่มีทางเป็นไปได้ใช่ไหมครับที่จะมันจะไปตรงกันหมดเลยนะ
ครับผม ฮะ
ดังนั้นเนี่ยพอเขารับตรงนี้ปุ๊บเลยนะ ความเชื่อมั่นในกระบวนการกฎหมายแต่ว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้น ดังนั้นผมมั่นใจว่าไม่มีทางที่สวนะจะเอาคืนที่เป็นลักษณะเหมือนว่ามากลั่นแกล้งพวกสว
ฮะ
ที่ไป แจ้งรัฐมนตรีเนาะกับอธิบดีเอฟเนี่ย
ครับ คืออย่างหนึ่ง
ผมมั่นใจ
ผมเชื่อในฐานะผมก็อยู่วงการนี้มานานนะฮะ
ครับ
วงการสื่อมานานเนี่ย ถ้า กรณีนี้นะฮะสวเล่นด้วยสวก็ตายนะ
ครับ
เอ้ยไม่ใช่ปปชเล่นด้วยเนี่ยปปชตายนะผมบอกเลยนะ
ปปช ผมมั่นใจนะ
นะฮะ
เพราะว่ากระบวนการนี้หนึ่งเมื่อเป็นช่องทางว่าเขาสามารถรับมันอยู่ในข้อข่ายคดีอาญา
ครับ ฮะ
ส่วนเรื่องของกระบวนการเลือกตั้งนะจะยกเลิกไม่ยกเลิกก็เป็นเรื่องของกกต.ใช่ไหมครับตามกฎหมายแต่ถ้าเป็น
ครับ ฮะ
DSI นะครับหรือตำรวจก็เหมือนกัน
ครับ
ถ้าใครกระทำความผิดเข้าข่ายอาญาเนี่ยเขาก็สามารถดำเนินการกฎหมายได้
ฮะ ก็ลักษณะเดียวกันยกตัวอย่างที่ว่าสสนี่ฮะสสเนี่ย
ครับ
ไปยิงคนตาย
ครับ
ไปยิงคนตายเนี่ยมันต้องเป็นคดีอาญาถูกต้องไหมอาจารย์
ถูกต้อง
เป็นคดีอาญาแล้วมีการลงโทษเอาสสคนนี้นะครับเข้าไปในลงโทษในกระบวน ขบวนของกฎหมายอาญาก่อนแล้วเขาถึงเอาชิ้นงานตัวนี้ส่งมาให้ที่กกต.กกต.ถึงตัดสิทธิ์ถูกต้องไหม
ครับ
ให้หยุดการปฏิบัติหน้าที่ตัดสิทธิ์ให้ออกจากเป็นการเป็นสสเนี่ยนะมันก็ลักษณะเดียวกันนะอาจารย์
ใช่เพราะว่าเมื่อไปเข้าอาญาปุ๊บเลยนะมันก็ไปโยงเกี่ยวกับเรื่องจริยธรรม
ครับ
ของนักการเมือง นะก็ไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ตรงนั้นต่อไปได้อยู่แล้วถ้ามันมีเข้ากระบวนการตรงนั้นนะครับ
เอาทีนี้ฟันประเด็นตรงๆอาจารย์เข้าไปสมัครสวเช่นเดียวกัน
ครับ
อาจารย์เข้าไปคลุกคลีตรงนี้อาจารย์เชื่อว่า มีไหม
คือถ้า ถามความเห็นส่วนตัวนะ
ใช่ครับ
คือมั่นใจล้านล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่า
1,000,000% เลยเหรอ
ใช่การเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่ต้องเผื่อเลยใช่ไหม
ไม่เผื่อเลยไม่เผื่อเลยจะพูดต่อหน้าพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็มั่นใจ
ครับ
ไม่ใช่ว่ามาพูดเอามันนะ
ครับ
ใช่ไหมครับมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่าเป็นการได้มาจำนวนหนึ่งนะ
จำนวนหนึ่ง
โดยเฉพาะพวกอันดับ1ถึงอันดับ6เนี่ย
ครับ
ที่เขามีการบล็อกกันไว้นะ เพราะว่าในระดับประเทศเนี่ยมันจะเลือกเหลือ10คนและสำรองไว้5คน15คนเพราะนั้นคนที่เขาบล็อกเอาไว้เนี่ยเขาชัวร์
ครับ
100% เนี่ยอันดับ1ถึงอันดับ6หรือ7เพราะนั้นคนที่7
ครับ
8 9 10นะ3คนนี้นะก็จะเป็นพวกที่เลือกธรรมดากัน
ครับ
อย่างเช่นพี่หนุ่มมีโปรไฟล์ดีอาจารย์มีโปรไฟล์ดีก็เลือกกันตามธรรมชาติพวกนี้จะได้คะแนนประมาณ10กว่าคะแนน
อืม ครับ อืม
15 16 17 18คะแนนแต่พวกที่บล็อกกันมานะ50 60 ถึง70คะแนน
โอ้ครับก็คือเหมือนมีโปรแกรม
ใช่
เหมือนโปรแกรมแล้วก็การที่ทำแต่ละอย่างเนี่ยมันมีเข้าคอร์สเข้า training นะฮะ
ถูกต้อง
ว่าลงคะแนนแบบนี้ เหมือนเครือข่ายเลยเนาะ
ถ้าไปเปิดกล่อง
เหมือนเครือข่ายเลยนะอาจารย์
ใช่มันเครือข่ายอยู่แล้ว
เครือข่ายเลยไหมโปรแกรมเครือข่ายใช่ไหม
แล้ว มันมีกระบวนการที่ชัดเจนเลย
ครับ
แล้วก็ทราบว่ามีการจ้างวานกัน
อือฮึ
มีคลิปออกมา จะให้เงินเท่าไหร่อะไรยังไง
ครับ
แล้วมันจะมีทั้งพวกที่เป็นตัวจริงกับพวกที่เขาเรียกว่าพลีชีพ
อืม
พลีชีพก็หมายถึงว่าพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยไม่เลือกตัวเอง
ครับ
เลือกตามควยเขาเลย ไม่รู้หรอกว่าไอ้นายกนายขอมึงเป็นใครมาจากไหน
แม้แต่เมื่อวานนี้อาจารย์
ครับ
ที่ไปปปชเนี่ยนะมีกลุ่มพีชีพด้วยนะ
ครับ
เพราะว่าไอ้ตัวเฮดน่ะ
ไม่กล้าไป
ไม่กล้าลงด้วย
ไม่กล้าไป
ไม่กล้าลงชื่อด้วยอาจารย์
ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้า
ไม่กล้าลงชื่อด้วย
ดีไม่ดีพวกที่มันลงชื่อนะโดนเรียกไปสอบไปแล้วก็เอาคดีฟ้องกันเลยนะเดี๋ยวอายัดทรัพย์เอ่ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย
แน่นอนครับ
มึงเดี้ยงเลยอ่ะ
เพราะว่าคดีฟอกเงินเนี่ยครับคือคณะกรรมการ DSI เนี่ยก็โดนหลายหลายอย่างนะอาจารย์
ครับ
กว่าจะได้มารับเนี่ยฮะ
ฮะ
บางคนก็บอกว่าทำไมไม่ส่งเอกสารเข้าไปหากกต.เลยนะครับ
อืม
คือ DSI เนี่ยเขาจะทำงานเนี่ยคือหน่วยงานราชการเนี่ยเขาต้องรับเรื่องก่อน
ครับ
เขาต้องเป็นเรื่องก่อนตั้งเรื่องก่อน
ครับ
เขาถึงจะส่งงานได้นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆนะ DSI มีเอกสารเราส่งไปให้กกตก็ส่งไปไปนอนกอดหรือเปล่าไม่รู้
คือยิ่งมีคนบอกว่า อำนาจใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
DSI เขายิ่งดูละเอียด
อืม
นะครับแล้วรอบนี้ทราบมาว่าคณะกรรมการที่จะมาจัดการกับเรื่องนี้
เออ
ไม่ใช่เฉพาะคนในของ DSI อย่างเดียว
เออ
มาจากอัยการสูงสุดมาจากหน่วยต่างๆที่มั่นใจว่ากระบวนการที่จัดการเนี่ยจะเป็นไปด้วยความถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ ครับ
ไม่มีการกลั่นแกล้งกัน เมื่อมีการกลั่นแกล้งกันเนี่ยนะครับแล้วสวจะมาเอาคืนไม่ได้
เออ
ใช่ไหมเพียงแต่ว่ามันเหมือนกับอย่างที่พี่หนุ่มว่านะ
เออ
เหมือนโดนอะไรนะ
ปฏิวัติ นะ ปฏิวัติเนี่ยครับก็คือเขารู้หรือว่าเป็นเผด็จการอาจารย์
ครับ
ผม ให้นิยามเลยว่านี่มันหนักกว่าปฏิวัตินะ หนักกว่าปฏิวัติ
โอ้คือคน ประมาณ50 60 60 ล้านคนเนาะ
ครับ
อยู่ๆคนกลุ่มนี้มาทำหน้าที่แทนประชาชนเนี่ย
เออ
แล้วจะไปซ้ายไปขวานะ
เออ
มันได้หมดเลยนะ
ครับ
เหมือนกับว่าได้ความชอบธรรมมาดำเนินการเลย
ครับ
คุณไม่อยากจะแก้รัฐธรรมนูญนะฉันก็ไม่เอากับคุณด้วยสสฝ่ายที่อยากจะแก้เนี่ยทั้งที่รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดแต่เป็นกติกาที่เละตุ้มเป๊ะมาเลย
ครับ อืม
ปัจจุบันเนี่ยเป็นฉบับที่ 18 19 ในปี 60 เนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นซากของเผด็จการที่มาการยึดอำนาจ
ด่ากันทุกวันอาจารย์บอกว่ารัฐธรรมนูญนี้น่ะ มันมี เขาเรียกว่าอะไรทำล็อกไว้กี่ชั้น5ชั้น6ชั้นไม่สามารถที่จะไปแก้ไขได้
ครับ
ก็ด่ารัฐธรรมนูญชุดนี้แต่ปรากฏว่า คนที่จะมาแก้ปรับปรุงให้มันดีขึ้นทำอะไรไม่ได้เลยอาจารย์
คือทั่วโลกที่เขาเจริญแล้วเนี่ยครับเขาไม่ได้มีรัฐธรรมนูญมากมายเหมือนบ้านเรา
ครับ เออ
แต่เวลา รัฐธรรมนูญที่เข้ามาเนี่ยไปดูแต่ละมาตราปุ๊บนะ
อืม
มันจะเสริมให้พรรคการเมืองเข้มแข็ง นักการเมืองมีเสถียรภาพ
ครับ เออ
นะบ้านเมืองสามารถเดินหน้าต่อไปได้แต่ของบ้านเราเนี่ยกูจะสกัดใคร
เออ อืม
ถ้าแบบนี้เนี่ยเลือกกี่ครั้งฝ่ายประชาธิปไตยก็ชนะแน่นอน
อืม
ดังนั้นก็ต้องหาวิธีการทุกวิธีการ
ครับ
ดังนั้นจึงทำให้ผมที่พูดว่าวันนี้ก็ออกรายการก็พูดนะ
เออ
ว่าตั้งแต่2475มาจนถึง 2560เนี่ย
ครับ เออ
93 ปี มีรัฐธรรมนูญฉบับที่19แล้ว
ครับ อืม
และบางฉบับอยู่ได้ไม่ถึงปี มีนานหน่อยก็2475ถึง2489 14 ปี
ครับ
นอกนั้นก็7 ปีบ้าง8 ปีบ้าง5 ปีบ้าง
เออ
แล้วจะทำให้การเมืองนิ่งได้อย่างไร
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วพวกนี้ ก็คอยที่จะมาจ้องยึดอำนาจเลย
ครับ
ที่เคยด่าว่าพวกทหารนี่นะ
เออ
เขาเคยไปหาที่ทำงานสมัยจัดรายการอยู่นะ
ครับผม
ว่ามาขอร้องไม่ให้อาจารย์ด่าทหาร
เออเออ
เราก็เลยบอกว่า
เออ
คุณเคยฟังผมจัดรายการไหมผมไม่เคยด่าเลยนะผมเพียงแต่บอกว่าพวกมึงมีปัญญาปฏิวัติ
ครับ อืมฮึ เออ
แต่ไม่มีปัญญาบริหารประเทศชาติ
ครับ
ทำให้บ้านเมืองชิบหายหมด
อืม
พี่น้องผมเดือดร้อนหมดเคยได้จับแบงค์ร้อยแบงค์พันก็ไม่ได้จับแล้วใช่ไหมครับคือมันต้องส่งเสริมให้ประชาธิปไตยมันกินได้
ครับ เนี่ย
นั่นหมายความว่านักการเมืองจะเป็นยังไงอยู่ที่การตัดสินใจเรื่องของประชาชน
ครับ
4 ปีก็มาเลือกกันใหม่
เหมือนร่างรัฐธรรมนูญไว้รอการปฏิวัติอาจารย์ก็คือ
ถูกต้อง
จะแก้โดยสภาผู้แทนราษฎรตามระบอบประชาธิปไตยก็แก้ไม่ได้
ไม่ได้
เออไปแตะไม่ได้เลยถือว่าล้มล้างเลย
แล้วมันจะหาเรื่องตลอดเลย
เออ
นะเดี๋ยวจะล้มร้างมั่งเดี๋ยวจะตอนสารพัดอย่างที่จะมากล่าวหาคือขยับไม่ได้เลยเนี่ย
ครับเออ ครับ
เหมือนเอาตรงนั้นเป็นสรณะเลย
เออเหมือนปูทางไว้มึงอย่าไปแตะต้องนะ
ครับ
มันจะชั่วจะเลวกันแล้วแต่เนี่ยรัฐธรรมนูญนี้นะครับเพราะใช้มาแล้วนะครับเห็นตรงผิดพลาดตรงไหนเห็นช่องโหว่ตรงไหนที่นี่ตอนนี้เขากำลังเอารัฐธรรมนูญที่มีช่องโหว่นะครับมาเลือกสวตอนนี้นะฮะถือว่าเป็นกฎเกณฑ์ของประเทศที่ผมตั้ง
ใช่ ครับ
คำถามไว้ว่านี่คือการปล้นประเทศ
ถูกต้อง
ยึดอำนาจที่
ก็คือ
มันเหนือกว่าปฏิวัติ
เหนือกว่าสิครับเพราะว่าอำนาจที่เรามีอยู่นะ
อ่า
พอเขาได้ตรงนี้ไปปุ๊บไปนะเขาจะไปซ้ายไปขวา
อืม อืม
เขาจะอยู่กับที่เนี่ย
ครับ
เขาทำได้หมด เพราะฉะนั้นประเทศชาติเนี่ยนะครับไม่มีทางที่จะเดินหน้าต่อไปแบบให้มันเจริญก้าวหน้าไปได้เลย
เหมือนล็อกประเทศล็อกสเปค
เหมือนสสสมมติว่าถ้าเดิมนะใครขัดมติพรรคเอ่ยและเอ่ยขาดวินัย
ครับ
ถ้ามติพรรคขับออกผู้แปลว่าสิ้นสภาพ
ครับ
แต่อันนี้ต้องหาพรรคใหม่ได้ภายใน30 วันอย่างนี้
อืม
เพราะฉะนั้นพี่เสอยากจะไปอยู่พรรคนี้พรรคนี้ซื้อตัว50 ล้าน60 ล้าน
ครับ
ใช่ไหมก็หาทางเบี้ยวในสภา
ครับ
ถ้าขับออกเมื่อไหร่ปุ๊บมึงก็ไปอยู่พรรคใหม่เนี่ยใช่ไหมนี่ก็ถือว่านักการเมืองก็จะไม่มีวินัยไม่มีคุณภาพมัน
ครับผม
อันนี้ยกอย่างง่ายๆนะแต่ว่ามันมีหลายประเด็นเด่นที่จะต้องมีการแก้ไข
ครับ
แต่ว่าที่พูดเนี่ยไม่ได้ไปยุ่งกับมาตรา112นะ
อืม
แบบพรรคเด็กรุ่นใหม่เขาว่ากันอยู่เนี่ย
ครับ
ซึ่งเราก็บอกว่ามันมีตั้งไม่รู้กี่มาตรา
ครับ
ผมก็จะไม่ลงรายละเอียดนะแต่เคยอ่านดูคร่าวๆแล้ว
อ่า คืออันไหนที่มีปัญหาอันไหนที่มันก้าวไม่ได้เนี่ยเราหยิบตรงนั้นมาแก้ไขก่อนแต่ปัญหาตอนนี้ก็คือมันหยิบอะไรไม่ได้เลย
ครับ ไม่ได้
หยิบมาก็มีคนร้อง
เพราะ ครับ
คนร้องไปแล้วครับมีคนรับลูกอีก
ก็เหมือนทุกวันนี้นายกรัฐมนตรีขยับซ้ายไปขวานะก็ร้องกันหมดเลย
ครับ เออ
พวกนี้เหมือนอาชีพนักร้องใช่ไหมครับไม่ต้องทำมาหากินอะไรเลยเนี่ย
ครับ เออ
ก็ร้องอย่างเดียว แล้วก็ประเทศชาติมันจะเดินหน้าต่อไปได้ยังไง
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะยุบต่างประเทศนะพี่หนุ่มนะ
เออ
จะยุบสภาจะลาออกเป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ถือว่าเลือกตั้งกันใหม่ได้นะเลือกกันใหม่ได้แต่บ้านเราได้กลายเป็นว่าไปส่งเสริมให้ทหารมายึดอำนาจ
เออ ครับ
เราคิดว่าเป็นเรื่องปกติมันไม่ใช่
เขาไม่ใช่ปูทางอย่างเดียวนะเอารถไปรับด้วยนะ
ไม่มีประเทศไหนที่ปกครองด้วยทหารแล้วจะเจริญไม่มีเพราะว่า
ครับผมเอาแล้วอาจารย์โอ้กำลังมัน
เอาเพราะ
กำลังมัน
เหรอ
ก็คือเอาไว้เผื่อคลิปหน้ามั่ง
ครับได้ครับ
เนี่ย ผมจะ ได้เชิญอาจารย์เป็นแขกประจำในทางช่องผมด้วยนะครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ก็เดี๋ยวก็จะสร้างช่องส่วนตัวให้อาจารย์ด้วยในอนาคต
โอ้ดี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 
นะครับจะได้
มาเจอผู้เชี่ยวชาญพอดีเลย
<laughs> นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ FC วันนี้เราก็จะได้เห็นว่า คนที่สมัครสว เคยผ่านการสมัครมาแล้วครับก็เห็นว่ามันไม่ถูกไม่ต้องนะครับมีกลุ่มหนึ่งที่มาช่วยทำพูดง่าย
มั่นใจ100%ว่าไม่สุจริตเที่ยงธรรม
ๆไม่ เอายืนยันแค่นี้นะ
ไม่สุจริตเที่ยงธรรม
ครับก็
บางทีได้สวไม่ตรงปก
ไม่ตรงปก
ตามที่จะต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญ
ครับ
เพราะเป็นสภาสูงใช่ไหม
จะบอกว่ายึดอำนาจจากประชาชนก็ไม่ใช่เพราะว่าประชามันไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนเลย
ประชา ชนไม่ยึดโยงแล้วไปเลือก
เพราะมีกลุ่มเดียวเอง
เราไปเลือกกันเองแล้วไปเลือกกันถ้าตามธรรมชาติคนนี้ความรู้เอ้ยหมอนะเลือกเขานะถ้าเป็นอย่างนี้ไม่มีปัญหาแต่จะอยู่ว่าไม่มีสิทธิ์คิดตรงนั้นเลยเพราะว่าเขามีโพยให้แล้ว
ครับ ผม ครับ
คุณต้องเลือกตามนี้นะ
เรียก เลือกไขว้ไปไขว้มามันก็จะออกในเลขที่เขาล็อกไว้แล้ว
อ๋อเขารู้เลยเพราะว่าแต่ละคนนี้จะรู้เลยว่าดร.ประยูรหมายเลขอะไรนะถ้าเราไปอยู่ในกลุ่มของเขานะเขาก็บอกเลือกดร.ประยูรเบอร์หนึ่งนะอะไรเงี้ยเลือกคนนี้เบอร์นี้เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าเปิดออกมาปุ๊บเลยนะไอ้คนที่เป็นประธานก็ดีรองประธานก็ดีสวที่ตัวเป้งๆนะ
เขารู้เลยฮะ ครับ ถาม ถามจริงๆสมัครใหม่ๆมีคนมาทับถามไหม
มีรายชื่อว่า คือในกทมนะ มันไม่เหมือนในต่างจังหวัด
ครับ
ในกทม
ออกเขาไปเล่นข้างนอกมา
เขาไปในข้างนอกมา
ป่าล้อมเมืองเลย
แล้วยิ่งกลุ่มสามเนี่ยนะการที่จะไปหาคนที่มีคุณสมบัตินะเป็นนักการศึกษาปริญญาตรีด็อกเตอร์นะคนพวกนี้เขาไม่ยอมที่จะต้องมาตรงนี้ด้วย
ครับ ครับ
ตรงนั้นเขาก็ไปเอาต่างจังหวัดแล้วจังหวัดเอางี้พี่หนุ่มนะ
ครับ
ไอ้ คนบุรีรัมย์นะ ที่เขาทราบว่าคนคนนี้มีอยู่เบื้องหลังนะมีสว14 คน มันเก่งในขนาดนี้
มันใหญ่ขนาดไหนมัน
อ่ะโคราชจะกี่อำเภอนะ มี2 คน
มีสองคน
นี่คือจังหวัดที่เขาไม่ได้จัดอ่ะนะฮะเห็นไหมกทมมี9คนเขาก็ไม่ได้จัดใช่ไหมจังหวัดที่จัดเช่นสมมติว่าอ่างทองเงี้ย
ครับ
อยุธยาเงี้ยคนนี้6คน7คนอุทัยธานีอย่างเงี้ย
กทม50 เขตนะ มีสองคนใช่ไหม
มีไม่มีพูดง่ายๆว่าได้ไป20กลุ่มอาชีพเขาก็
20กลุ่มอาชีพ ตรงปกไหมเนี่ย
ฮะ
ตรงปกไหม
ของกทมไม่ค่อยมีปัญหา
ไม่ค่อยมีปัญหา
อย่างอาจารย์นันทนาเนี่ยเขาก็สายสื่อนะครับนะเขามีมาคือกทมเนี่ยคือ77จังหวัดนะเขาเลือกแล้วก็กลุ่มการเมืองเขาที่สามารถจะไปหาคนมาลงจังหวัดนี้เป็นใครเป็นใครนะยกตัวอย่างง่ายอย่างบุรีรัมย์เนี่ยได้มา14คนนะ
ครับ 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 อืม
บางทีเขาบอกอดีตคนขับรถยังได้เลยเป็นสว ได้เงี้ยเป็นสภาสูงอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ไอ้ที่หัวเราะเนี่ยไม่ใช่ว่าหัวเราะเยอะๆอะไรนะ
ไม่ได้เยาะเย้ย
หัวเราะประเทศอ่ะ
รอบประเทศไทยว่าทำไมประเทศกูนะมีระบบแบบนี้ใช่ไหม
เออ เออทำไมมีแบบนี้ เออ เนี่ย
ทั้งที่คุณมาตั้งให้คนผู้นี้มาเป็นสภาสูง
ครับ เออ
มาเป็นสภาการกรองกฎหมาย
เออ
มีสภาไอ้เลือกองค์กรอิสระไอ้องค์กรอิสระเนี่ยมีสิทธิเป็นที่ตายกับประเทศ
ครับ มันก็มีแบบนี้อาจารย์
ครับ
<laughs> มันหยุดไม่อยู่ก็คือมันก็มีแบบว่ามันก็มีกองเชียร์พวกนี้นะ
อ้าวมันได้ผลประโยชน์อ่ะ
เออ
ถ้าคนมาคิดกลับมาคิดนะ
ครับ
ว่าระหว่างประโยชน์ส่วนตนนะครับได้เป็นสวนะ
เออเออ ครับ
กับสร้างฐานที่มันถูกต้องนะให้งดงามเกิดขึ้นในบ้านเมืองเราให้บ้านเราเป็นอารยประเทศสามารถเชิดหน้าชูตานักการเมืองไม่ว่าจะเป็นมาจากสสมาจากสวมาจากอบจมาจากอะไรเนี่ย
ครับ ครับ ฮะ
ให้มันได้คนซึ่งมีคุณภาพนะสามารถเป็นตัวแทนประชาชนได้มาทำที่ได้เนี่ย
ฮะ
บ้านเมืองมันก็จะเจริญเลยนะครับมันจะมีผลให้กับนะครอบครัวของพี่หนุ่มนะก็นะลืมตาอ้าปากได้ทุกคนหมดใช่ไหม
ครับ เอามันเป็นนวนิยายที่เราต้องติดตามตอนหนึ่งตอนสองวันนี้ต้องถือว่า
ใช่ครับ
เราได้แขกพิเศษนะครับ
วันนี้คุยกันมันนะ
มัน <laughs> ต้องถือว่าทางเดียวกันคอเดียวกัน
แล้วเดี๋ยวคอเดียวกันคอเดียวกัน
นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะผมจะ ได้เชิญท่านอาจารย์ประยูร นะคองยศ
ครับ
นะไม่ผิดแล้ว
จำชื่อ
จำชื่อแล้ว
ดร. ปรีครองยศ
ครับผมได้มาเข้าร่วมรายการนะครับมันยังไม่จบหรอกนะครับเพราะเรื่องนี้มันเป็นนวัตกรรมมันเป็นนิยายเรื่องยาวแน่นอนครับ
ครับ ครับ
นะเราจะได้รู้ว่าใครจริงใจกับพี่น้องประชาชนใครจริงใจที่จะทำงานพวกนี้นะครับก็ฝากไว้ครับสำหรับช่องนี้นะฮะ
ครับ
โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับอาจารย์
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่หนุ่มครับ
นะสวัสดีครับ